สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาดูในส่วนของตัวหน้า คิว แอนด์ เอ นะครับหรือว่าคำถามที่ถามบ่อยนะครับของผมนะครับ จากการที่ทำมานะครับก็มีคำถามประมาณนี้นะครับที่เจอก็เลย list มานะครับแล้วก็เอามาให้อ่านกันนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับอยากซื้อใช้ไม่อยากขายก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับก็คือหน้ามันจะได้ไม่ยาวนะครับแล้วก็จะทำให้อยากรู้ว่าไหนก็คลิกเอานะครับหรือว่าเราจะมีเพิ่มเติมก็ทำได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำหน้าแบบนี้กันนะครับ โอเคไปที่เว็บของเรานะครับแล้วก็หน้าคำถามที่ถามบ่อยตรงนี้นะครับก็ไปที่ edit page นะครับแล้วก็เลือก edit with ยู เอ็กซ์ builder เลยนะครับ แต่ผมว่าของผมหน้ามันล้นๆไปหน่อยนะครับเดี๋ยวก็จะเพิ่มเป็นภาพไปดีกว่าเนาะไปที่ Canva นะครับ แล้วก็ไปที่ Pixabay ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองพิมพ์คำว่า question นะครับ ก็จะเอาภาพมาใส่นะครับเพราะว่าเออมันโล่งๆไปมันก็จะดูแบบแปลกๆหน่อยนึงเนาะ Canva ผมยังไม่โหลดโอเคอ้าวเป็น Facebook นะครับ F A C E B O O K นะครับ Facebook Ad อันนี้ละกันนะครับเพราะว่าลองดูแล้วไซส์อันนี้ก็สวยดีนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูว่า อันไหนดีนะ ภาพก็มีส่วนประกอบสำคัญมากๆนะครับเพราะว่า ในกรณีถ้าสมมติว่าเรา ทำแต่ตัวหนังสืออย่างเดียวผมว่ามันก็ไม่ค่อยน่าอ่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรที่จะปรับเปลี่ยนนะครับหรือว่าทำนู่นทำนี่ให้มันดูน่าสนใจเนาะเหมือนเปิดนิตยสารดูอย่างเงี้ยนะครับ เอาอันนี้ละกันนะแล้วเราก็มาเปลี่ยนนะครับในส่วนของ background นะครับ background ให้เป็นอัน นี้แล้วกันนะครับ กดดาวน์โหลดมานะครับเลือกอันนี้เนาะหนึ่งเก้าสองศูนย์นะครับกดดาวน์โหลดนะครับ แล้วคอยแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาดาวน์โหลดมานะ จากนั้นนะครับเราก็ไปส่วนที่อัปโหลดนะครับ แล้วก็เออจริงๆเพื่อนๆจะใช้ background ตรงนี้ก็มีเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะแป๊บหนึ่ง คอยเขาโหลดก่อนนะครับไม่รู้เน็ตผมช้าหรือว่าเครื่องช้า กันแน่นะครับ เนี่ยสมมุติเราอยากได้นี้แล้วก็แค่คลิกเองนะครับเนี่ยเขาก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับง่ายดีนะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับ Garden Guru นะครับ ถ้าเป็น คิว แอนด์ เอ อ่ะสมมุติว่าผมดาวน์โหลดภาพมาแล้วเนาะผมก็อยากใช้นะครับผมอัปโหลดไปเนาะ เลือกไฟล์ที่จะอัปโหลดนะครับนี่เลือกเป็น blank icon นะครับ ตรงไหนนะ นี่อันนี้นะครับ ก็คอยเขาอัปโหลดแป๊บหนึ่งแต่ว่าภาพนี้ก็สวยดีนะครับ สมมุติว่าเรามาทำเป็น background นะครับ นี่แบบนี้ก็ดีนะครับ เอาอันนี้ดีกว่า <laughs> เปลี่ยนใจแล้ว ตรง position นะครับถ้ามันอยู่ข้างบนเนาะก็บอกว่า backward นะครับ อีกอ่าตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นของเราเนาะ คำถาม แบบนี้นะครับ ต้องเว้นไหม แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับ ของผมถ้าที่จริงไม่อยากเอาให้มันเป็นทางการมากก็ไอติมนะครับ นี่ นี้นะครับนี่คำถามที่ถามบ่อยนะครับ ข้อสงสัย แบบนี้นะครับ ไอติมเหมือนกันนะครับโอเคแบบนี้เนาะ อ่ะได้สมมุติว่าเราโอเคได้แบบนี้แล้วครับแบนเนอร์ผมก็ทำดาวน์โหลดมานะครับ พี เอ็น จี เรียบร้อยอันนี้ก็ปิดไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแก้เว็บของเรากันนะครับ ตรงนี้ผมก็ทำการใส่ภาพเข้าไปเลยนะครับ เป็น image นะครับนี่เลือกอันนี้มานะครับ แล้วก็ select media เนาะ upload นะครับ เลือก select file ที่ทำเร็วหน่อยเพราะว่าผมว่าเพื่อนๆน่าจะผ่านมาน่าจะทำกันได้แล้วนะครับ น่าจะเข้าใจคอนเซปต์แล้วแหละว่า เอออันนี้มันต้องทำประมาณไหนยังไงบ้างนะครับ โอเคอ่ะสมมติผมใส่นี้นะครับ ก็ use this image นะครับ แต่ว่ามันอาจจะใหญ่ไปหน่อยนึงนะครับ ก็ เลือก height ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็น สองต่อหนึ่งไหมสี่ต่อสิบหกต่อเก้าประมาณนี้ หรือว่าจะลดลงนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าไม่กำหนดเลยมันก็จะอันเบิ่มเทิมแบบนี้นะครับ เป็นหนึ่งต่อหนึ่งไหมสองต่อหนึ่งโอ้โหใหญ่เกินไปนะครับ อันนี้ตรงนี้ก็เป็นตัวกำหนดได้นะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน สมมุติว่าผมเป็นสิบหกต่อเก้าแล้วกันเนาะ แล้วผมก็ลดไซส์ลงนะครับ แบบนี้ อยากได้นิดเดียวอ่ะประมาณนี้นะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ใส่ในส่วนของ header ของเราอีกอันหนึ่งนะครับ header ก็เป็น text เนาะ แล้วก็เลือกเป็น headline นะครับ ตรงนี้นะครับก็ คำถาม ที่ คุณอาจสงสัย สมมุติว่าใส่แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันติดไปนิดนึงนะครับ ถ้าสมมุติว่าติดไปนิดนึงเนี่ย เราก็มีวิธีแก้นะครับ ก็เลือกเอ่อเลือกตรงนี้นะครับเลือกตรงบวกข้างบนเนาะ แล้วก็เลือกเป็นแกปนะครับ นี่แกป นะครับ ก็สามารถบอกได้ว่าจะให้ เล็กใหญ่ยังไงนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับ โอเค จากนั้นผมก็กดบวกไปอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกเป็น accordion นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยนะผมก็จะมาแก้ไขข้างในนะครับ title อะไรนะครับ อย่างสมมุติว่าของผมก็คือทำไมต้องสมัครสมาชิกอ่ะสมมุติว่า copy อันนี้เลยเนาะ copy ได้ไหมไหมเนี่ย ไม่ได้ก็ <laughs> พิมพ์เอาก็ได้ <laughs> ทำไม ต้องสมัคร อ่าทำไมต้องสมัครสมาชิกในเมื่อก็ซื้อได้ปกติอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะบอกเป็นคำตอบไปนะครับว่าเป็นเทคเนาะแล้วเราเราสามารถเอาตัวอื่นมาใส่ก็ได้เป็นวิดีโอเป็นภาพเป็นอะไรได้หมดเลยนะครับผมเลือกเป็นพารากราฟนะครับ แล้วผมก็ไปพิมพ์บอกว่า เพื่อที่จะได้ ราคาถูก พิเศษ ถูกด้วยพิเศษด้วยนะครับ แล้วก็โอ้อันนี้เริ่มไม่มีมุกนะครับเดี๋ยวผมเอาขอตัวช่วยนะครับก็ จะไปเอา demo บทความนะครับมาใช้งานแบบนี้ lipsum นะครับลิปอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเอาไว้ใช้ในการแบบกำหนดเนื้อหานะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะ Copy นะครับ อ๋อสักครู่นะครับเดี๋ยวผมหยุดแป๊บ อ่ะต่อครับพอดีลูกค้าซื้อประกัน <laughs> ถ้า Copy ตรงนี้มานะครับแล้วก็เอามาใส่นะครับผมบอกแล้วขายง่ายนะครับ แปะไปนะครับ เรียบร้อยโอเคอันนี้ก็ได้อันนึงแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าเราโอเคเนาะอ่ะเรียบร้อยนะครับได้อันนึงแล้ว อันนี้ถ้าสมมุติว่า ต้องการจะเพิ่มนะครับก็ ตรงข้างๆเนี่ยนะครับเขาจะมี accordion ผมอ่านถูกไหมเนี่ยก็เพิ่มไปนะครับเขาก็จะมีมาเพิ่มเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับเราก็สามารถ คลิกเข้ามานะครับเปลี่ยนหัวเรื่องนะครับ อ่าแล้วก็เนื้อหาเนาะเราก็ใส่มาได้เลยนะครับ เป็น text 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 อ๋ออยู่นี่นะครับ นี่พารากราฟแล้วก็พิมพ์ต่อไปนะครับ นี่ได้เลยนะครับเรียบร้อยเนาะ ก็ apply ไปนะครับส่วนอันไหนนะครับถ้าไม่เอาเนาะไม่เอาก็ มาคลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ลบนะครับหรือว่าจะมาคลิกที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ลบตรงนี้นะครับ delete นะครับ ได้เหมือนกันนะครับอันไหนไม่เอาก็ลบทิ้งไปนะครับ โอเคอ่ะสมมุติว่าผมทำใส่แค่สองอันนะครับเพื่อนๆอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นวิดีโอมาใส่ก็ได้นะครับวันนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วแต่สะดวกได้เลยนะครับอ่ะสมมติตรงนี้ผมก็เพิ่มอีกอันนึงนะครับ อุ้ยกดเพิ่มผิดอัน <laughs> delete นะครับแบบนี้โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเพิ่มอีกอันนึงนะครับ กดตรงนี้ก็ได้นะครับเหมือนกัน แล้วก็ผมเป็น text นะครับ เป็น paragraph เหมือนเดิม กด apply นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ผมก็ใส่ตัว ที่ติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ก็ต้องใส่เยอะๆ <laughs> เพราะว่าเผื่อมีคำถามสงสัยนะครับ ก็จะได้ถามเข้ามาได้นะครับ กดอัปเดตนะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็ปิดไปนะครับ พอเข้ามาที่เว็บเรานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีคำมีเบอร์ติดต่อตรงนี้ด้วย แต่ว่าตรงนี้เนาะยังไม่มีแถบข้างนะครับ เราก็ทำการไปที่ edit page ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อาจจะยัง edit รูปแบบเพจลำบากหน่อยนึงนะครับ ก็ไปที่ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เลือก template ตรงนี้นะครับ Right sidebar นะครับ แล้วก็อัปเดต แล้วก็ view page ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่มาแล้วนะครับ sidebar ของเรา โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับ คลิปหน้าเราก็จะมาดูในส่วนของ sidebar กันนะครับ แล้วก็ยังมีอะไรเหลืออีกอ่ามี sidebar นะครับ มีติดต่อเราอ่าเดี๋ยวดูหน้าติดต่อเราเผื่อไว้ก่อนเลยนะครับ หน้านี้ยังไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าติดต่อเรากันก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยมาทำ sidebar นะครับ แล้วของผมมีอะไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมไปดูก่อน จะได้ทำถูก อ๋อ ของผมทำเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราทำแบบนี้กันก็ได้นะครับ ง่ายดีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวหน้าติดต่อปะเอ้ย หน้าติดต่อเรานะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ